รอบนี้มาเล่น K ทู เรามาเล่นมายิง K ทู ดีกว่า น่าจะมัน เออ
Okay, let's go. Fire in the hole!
มา นี่ไง เฮ้ย หัวแตก เฮ้ย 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 เหี้ยระเบิด อื้อหือ มันก็มันก็โถมโถมน่าสนใจดีนะ โอ้โหหัวแตก หัวแตก โอ้โหมันระเบิดอะ เฮ้ย เหี้ยหน้าเด้ง เฮ้ย หัวแตก เฮ้ย โคตรเยอะเลย เยอะจัด เฮ้ยเยอะอย่างเยอะอะ ไม่มีกล้อง โอ้โห ไม่โดน เชี่ยตึงจัดอะ โอ้โห เยอะจัด หัวแตก หุ้ย เสียง headshot แค่โดนโถมจัดอะ โอ้โห อู้อะไรวะเอาออกมาตายเลย เฮ้ย เชี่ยออกมาคือตาย ยิงไปถึงไหน โห โห แตก ฉิง headshot มา ที่หนึ่ง เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่มันฟุกปะ โอ้โห แตก สุดอะ โอ้โห โอ้แรงว่ะ หน้าเด้ง โอ้โห นักแข่งเหรอเป็น
Headshot.
โอ้ย โคตรตึง
All right, let's move out.
มาเทพลง อุ้ย โอ้โหเปิดมาก็ดาวทอง เปิดมาก็ดาวทอง หัวแตก หัวแตก แตก หัวแตก เฮ้ย หัวไม่แตก หัวแตก เอ้าเชี่ยโดนอีก เชี่ยโดนนี่ยังไงกันมันโดนได้ไงวะน่ะ โอ้โห เฮ้ย เชี่ยหน้าเด้ง แตก เฮ้ย นี่ไงแตกดิ เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ในตับ หัวแตก หูโคตรเยอะ เยอะมาก โคตรเยอะโคตรเยอะ เฮ้ยโอ้โหไม่ตายว่ะ โอ้โหไม่ตายอีกแล้วอะไรวะหยอก แค่หน้าเด้ง มาเฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดกู เหี้ยเสียงแบบเสียงเหี้ยมาก นี่ไง โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะ นี่ไง โอ้ย
Red team. Chain headshot.
พอแล้วพอแล้ว พอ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  โอ้อะไรวะเนี่ย